บัดนี้วันที่19มิถุนายน2568เป็นวันที่50ข้าพเจ้าสุพัฒนาสุรินตากรกต็ตโต421ขอถวายเสียงสวดสัตทยายพระสูตรพระปริดและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อเน่ยขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินอรหังสมาสัมพ,พุโธพระขาวพูทธังพระวันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตพระควตาธรรมโมธรรมมังนามาซามิสุปฏิปันโนพระควะโตสาวกสะังโคสังคังนามามิอระหังสมาสัมพุทโธสุจิรังปริณิพุโตคุณเนหิทารามโนธานิปารมีจีิสติยาบชีวังอาหางพุทธทางธรรมมังสังคังสารนังฆาโตปูเชมิราตนาตายังธรรมมังจารามิโสธินาสมมันตาจักวาเรสุอัตาขาฉันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชสะสุนันตุสักาโมขะทางสเคกาเมจรุเปขิริกีระ คีรีสีคาราตเตจันทลิเขวิมาเนทีเปราเตจขาเมตรุวนะคาเนเเคหาวิทุมีเเคเตภูมิมาเจยันตุเทวาชลาธาวิสเมยยขาคันทพนาคาติถันตาสันติเกยังมุนิวาระวาจัจนางสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอยามพระทันตาธรรมสวนากาโลอยามพระทานตาธรรมสวนากาโลอยามพระทันตา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังัจฉามิธทำมังสารนังัจฉามิสังฆังสารนังัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสารนังัจฉามิทุติยัมปีทำมังสารนังัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสารนังัจฉามิตติยัมปีพุทธังสารนังัจฉามิตติยัมปีทำมังสารนังัจฉามิตติยัมปีสังฆังสารนังัจฉามิ นาถิเมารนังอัญยางพุทโธเมารานังวรังเอเตนะสัจจาวาเชนะโสติเมโหตุสัพพธานาถิเมารานังอัญยางธรรมโมเมารานังวรังเอเตนะสัจจาวาเชนะโสติเมโหตุสัพพธานาถิเมารานังอัญยางสังโฆเมารานังวรังเอเตนะสัจจาวาเชนะโสติเมโหตุสัพพธา พูดทางนาเมรัตนณาูตสริราจิตตังทำมังน้าเมรัตนณาปูตวิสุทธิสาลังสังฆังน้าเมรัตนณาปูตสุสีลอทฐิเอตังนาเมติราตินางราตนตยวะหังสัมาสโมสริตาวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยานยุตตะผู้น่ายโยคาวะสัพพวะตังอสุมิตะยามีปีตเทวะยะถาติทันเทเอกลางวินาตทิตะเรสามารถสามภะเวนโลเกกธาจิ จะจีเรนจะปาตุภูตังคามภีระยานวิสยางอติทุธาสัตถังบินยูหีปันทิตะชเนหีวิชัญยรูปังโลกัมหีเกหีจีกระฐานจุปราพนียางเกสานจีสุถุวิธิตางคุณกาย,ตา,ย,า,ยา,าตายะนาเมหีเยวะชนะตายะสุวิสุตมปิสมุป,ปสตังมนาสีสุทธาปสาทานางังปุญาธิการนามาสมุตตามาปุณน,นภูมังทุกขาสมุดทุกขาปมุจนะมุขขาสรารนางขตานาง ปูชาระเหสูประมังอภิปูชเนยยังนิพานาสัจฉิกิริยายุปานิสายถังสัมมากิเลสะมาลาโสธนาสิทธิยาจะสาธูหีอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียังปาเนหีจะปิสารนา,า,านังขามณียเมวะตัสมาหีตังตีราตนางสารนานังฆาตามหาะตรัตินที่วางขะเนสุนัมสมานาปูเชามาจาปิสาัสาตาังสุปะสันนาจิตตา ตัฐานุปาริจริยาสทาราตาจะปุญเยนาตัถะสุกะเตนาสุขีพเวโมเตเชนาตัสสาจะสัทาปีสุวัติโหตุโยเจธาธรรมะวินยัยมหิปะมานะภูโตโลกุตราพิสมยโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยาจายาญยาอัย,ายามปีโหตุวัตถุตะเยปริจิตโตสุปสาทากาโรโยจะคุมาโมหะมลาปะละปะกัดโถ สามังว่าพุทโธสุขโตว,วิมุตโตมาราสาปาสาวินิโมจยันโตปาเปสีเขมังเชนะตังวิเนยยางพูดทธังวารันตังศีราสาม,มามิโลกาสนาฐานจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ ธรรมโมทโชโยวิยาตัาสสะสัตถุทัศเสสีโลกัสะวิสุทธิมักคางนินยานิโกธรรมมธารสัทรา,า,ารีสาตาวะโหสันติการโศุจินโนธรรมังวารันตังศิรสา,านามามิโมหัป,ปะทาลังอุปสัรตาทาหังตันเตชะสาเตชยสิทิโหตูสัพันตราย,ยาจาวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสะปาบุบะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจะ สวาขาดาธรรมมังวิธิตังกรโรติสังคังวรันตังศีราษะนาม,ามิพุทธานุพุทธังสามารถศีลาทิถิงตันเตชะสาเตชะยะสิทธิทโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุนะโมอะราหะโตสามาสัมพุทธะเมหสีโนนะโมอุตตมะธรรมมาสะสวาขาตาเสวะเตนิทะ นาโมโมหาสังฆัสาปีวิสุทธสีละทิทิโนนาโมโอมาตายรารัตสะนาตายาสาสาทุก,กังนาโมโอมากาตีตัสสาตาัสาวัตถุตยาสาปินาโมการาปภาเวนะวิฆาฉันตูอุปัทวานาโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสพัพพานาโมการาสะเตเชนาวิธีมิโหมิเตชาวา